ตัวมันใหญ่มาก 5 6 7ดันกัน 8 9ตัวนี้ติดพิษนะฮะระวังด้วย แดด เล่นสิริมันจริงๆโอเคครับก้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับผมมาวันนี้เราอยู่ในเกม The Witcher Wild Hunt 3 นะฮะ part ที่ 10 กันแล้วนะครับผมมาจาก quest ที่แล้วนะฮะเราได้มาสืบหาเบาะแสของซิรินะครับผมแล้วก็เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมคือว่าภรรยาของบารอนนะฮะได้อยู่กับเหล่าแม่มดที่ชั่วร้ายนะครับผมเราก็ได้ทำ quest ให้กับแม่มดแล้วก็เราก็ได้เบาะแสกับ ทางด้านของครอบครัวของบารอนด้วยนะฮะว่าภรรยาของเขานี่อยู่กับแม่มดนะฮะแล้วทีนี้เราก็จะเอานำข้อความนี้ครับกลับไปบอกกับบารอนนั่นเองนะฮะผมไปยังไงก็วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Cat Order นะฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เกมนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะหวังว่าท่านผู้ชมฮะ ดีไม่ดีไงก็ขออภัยไปด้วยนะครับผมแล้วเกิดว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะฮะไปเดี๋ยวก่อนอื่นเราเอา quest ไปส่งกับบารอนกันครับว่าเราเจอภรรยาของเขาแล้วแล้วก็ยังไงต่อก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะโอเคขอ warp ไปเลย นะฮะค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะได้ขี่ม้าไปเนี่ย โอเคนี่ใกล้สุดแล้ว นะฮะแต่สำหรับใครที่ รอเกมอื่นอยู่ก็สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมขอเล่นสลับกันไปฮะจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ สำหรับใครที่รอพวกเกมPrincess Connect Redise หรือว่าเกิดใหม่ทั้งทีเกิดเป็นสลามนะครับผม2เกมนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะฮะพยายามที่จะ หาข้อมูลแบบดีๆกว่านี้นะฮะเพื่อที่จะทำเป็นคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมยังไงก็ผมก็ยังมือใหม่อยู่ยังไงก็ขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชมกันผิดพลาดช่วงไหนก็ติชมกันได้นะครับผมโอเคฮะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะฮะโอ้โห ฝนตกนะแต่แดดออกตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเช้าใช่ไหมตี 5:17 นาทีนะฮะน่าจะจำไม่ผิดเนาะโอเคฝนตกอยู่เลยอ่ะ คือเข้ามาในเมืองบารอนนี่มันค่อนข้างที่จะกิน frame rate เหมือนกันนะเนี่ย โอเคถึงแล้ว บารอนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแต่ก่อนอื่น ขอแวะซ่อมของหน่อยฮะ ถ้าผมแปลผิดพลาดช่วงไหนหรือว่าผมแปลไม่ทันยังไงผมจะสรุปนะฮะเพราะว่าผมก็ พยายามแปลให้มันทันเหมือนกันแต่ว่า มันก็ไม่ทันอยู่ดีมันพูดกันเร็วเหมือนกัน ขึ้นมาทางนี้เนาะ บารอนบารอน นายอยู่ไหน Quest บารอน ข้างบนนะฮะน่าจะข้างบนเนาะ ใช่ปะ ข้างบน โอเค ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้อยู่นี่เหรอ นี่มันที่นอนนี่นะ นี่อะไรเนี่ย
Damn ugly for a doll.
ตุ๊กตาน่าเกลียดไปนะ
The kind you'd stick with pins to hurt someone.
ใครเอาไปทิ้งเข็ม เหมือนเอาเข็มเข้ามาทิ่มทำร้ายใครบางคนอยู่เลย อะไรวะ คือมันอยู่ล่างเหรอบารอนเนี่ย อยู่น่าจะอยู่ที่นี่คือชั้นอันนั้น
You white one.
โอเคชั้นนี้ มาบารอน เราเจอภรรยาของนายแล้ว
I'm listening.
ข้ากำลังฟังเจ้าอยู่
What do you come to me with?
เจ้ามาหาข้าเรื่องอะไร โอเคข้ารู้แล้วว่าภรรยาท่านของท่านอยู่ไหน
Got news of your wife.
ข้าเกี่ยวกับภรรยาของท่าน
How in hell, why'd you not say so forthwith?
เอ้าแล้วทำไมไม่พูดมาตั้งแต่ทีแรก นางอยู่ที่ไหน
Where is she?
และทำไมไม่พา นางกลับมากับเจ้าล่ะ
Why have you not returned with her?
She's in Crookback Bog.
นางอยู่กับโคมแบ็กบอล มีอาหาร
Got food, a place to live,
มีที่อยู่ มีงานทำ
and keeps herself busy.
นางเหมือนที่ไม่คิด จะกลับมาเลย
Didn't look like she had the slightest desire to leave.
You were to bring her back, not report on the conditions she lives under.
เจ้ามีหน้าที่พา นางกลับมา ไม่ใช่ มารายงานสภาพความเป็นอยู่ของนางแบบนี้
I was supposed to find her,
ข้าแค่ถูกจ้างให้ตามหาตัวนาง
and I did. That was our deal, nothing more.
และข้าก็หาเจอ แล้วนั่นคือข้อตกลงของเรา ใช่
You still think me rotten to the core?
เจ้ายังไม่คิดว่าข้า เป็นไอ้งี่เง่าไม่เอาถ่านอยู่ใช่ไหม
A base bastard, don't you?
คิดว่าเรื่อง ทั้งหมดเป็นความผิดของข้างั้นเหรอ
You believe I alone am at fault for what happened here?
ไม่นะ ก็ความผิดของนายแหละบารอน เอายังไงดีฮะ คือมันบอกว่ามันคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของมันคนเดียวใช่ไหม ก็น่าจะใช่นะ ข้อแรกบอกว่าก็น่าจะถูกแล้วสิ คือ ข้าจะคิดยังไงก็ไม่สำคัญดีกว่าอะพนอมจิตใจมันหน่อย
Doesn't matter what I believe.
คิดยังไงก็ไม่สำคัญหรอก เหรอแค่ข้าเห็นสายตาที่เหยียดหยามของเจ้าก็รู้แล้ว
Yet, looking at you, I see contempt.
ข้าไม่รู้หรอกว่า
Can't speak for the world you witches inhabit,
โลกนี้ เจ้าอยู่มันเป็นยังไงวิเชอร์
but in ours, nothing is ever black and white.
แต่ในโลกของข้า แต่ในโลกของคนทั่วไปไม่มีอะไรขาวหรือดำ อะไรวะ ไม่เข้าใจคำถามมันเลย ข้อหนึ่งฮะ ข้าไม่สนใจเรื่องครอบครัวของท่านหรอกนะ หรือข้อสองฮะ งั้นก็บอกมาสิว่าจริงๆมันเป็นยังไง โอเค งั้นก็บอกมาสิมันเป็น ไง
Probably gonna say you're not the only one to blame.
กำลังจะบอกว่าโทษตัวท่านคน
All right then.
เดียวงั้นเหรอก็ได้
I'm willing to hear your side of the story.
งั้นข้าจะรับฟังเรื่องราวจากท่าน โอ้โห นั่งปรับทุกข์กันซะงั้น อ่ะ ถนอมน้ำใจเขาหน่อยฮะ บารอน เล่ามาสิ
With Annie,
กับ อาน่า
it was love at first sight.
มันเป็นรักแรกพบ
A spear tore through my shoulder at the Battle of Anchor.
ข้าถูกหอกแทงทะลุไหล่จาก การต่อสู้
She tended to my wound.
นางดูแล บาดแผลข้าพอข้าหายดีแล้ว ข้าก็ขอนางแต่งงาน
Once I recovered, I asked her to marry me.
นางยินดีที่จะแต่งงานกับข้า
She wept with joy. Soon after,
จากนั้นไม่นาน เซอร์มาราก็เกิด
Tamara was born.
และ เขาก็ส่งข้าไป
And after that, they sent me to Cidaris.
ที่ครอกแบ็ก มีคนนำทัพขึ้นมา
A warlord had risen against King Ethan.
ต่อต้านกษัตริย์ เอนเตอร์ไฟเดน
Foltest sent help.
ก็เลยส่งกำลังไปช่วย
It was one battle to the next,
สงครามไม่จบง่ายๆ มีเรื่องให้สู้ตลอด
conflict after another.
มันคือชีวิตท่ามกลาง สงคราม
It was a life of war.
ข้ารู้สึกคิดถึงบ้านมาก
I was seldom home,
เลยกินหญ้าเพื่อปลอบตัวเอง
and I found comfort in drink.
ข้าเลยติดเหล้า
Grew so fond of hooch,
ถึงกลับมาบ้านแล้วข้าก็ยังเลิกไม่ได้ อยู่ดี
I couldn't part with it when I did get home.
กินเหล้า โอเค แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
All right.
แล้วไงต่อ
What then?
I went from front to front, battle to battle, collecting soldiers' coin,
ข้าไปรบ แล้วรบเล่า หลายต่อหลายสงครามใน ระหว่างที่แอนนาอยู่คน เดียวกับลูก
while Anna sat alone with the babe for months.
ท้องเป็นเดือนๆ หลังจากนั้นก็ได้รู้ว่านางไม่ได้อยู่ตัวคน
Later, I learned she'd not been so alone after all.
เดียว เกือบ 3 ปีที่นางอยู่ในอ้อม กอดของชาย
For nearly 3 years she'd found comfort in the arms of one Evan,
ชื่ออีเวนเพื่อนสมัยเด็กไอชาชั่ว
a childhood friend, a dog's bunghole. Understand, damn it?
เข้าใจไหมให้ตายเหอะ
One tosser in the hay I'd have waved aside, put it out of my mind.
ถ้าแค่ครึ่งเดียว ข้ายังพอให้อภัยได้แต่ เก็บเอามาคิด แต่ผู้หญิงคนนั้นแอบมีชู้ตั้งหลายปี
But the woman cuckolded me for years.
ไม่ได้คิดถึงข้าและความรักที่ข้ามีให้แม้แต่นิดเดียว
Without a whisker of concern for me, for my love.
แอนนามีกิ๊กอะ
How'd you find out?
ท่านรู้มาโดยตลอด
Came home one day and Anna was gone.
วันหนึ่งข้ากลับมา แอ นนาก็หายตัวไป
The things too.
ข้าวของด้วยข้าพบจดหมาย
Found a letter.
นางเขียนไว้ว่านางไม่ได้รักข้าเลย
She wrote that she didn't love me.
นางทิ้งข้า ไปกับไอ้ชายเฮงซวย นั่น และพาเทมาร่าไปกับนางด้วย
That she'd left me for that knob licker and taken Tamara with her. Felt like I'd been rammed in the arse by a horse.
ข้ารู้สึก เหมือนถูก ม้าวิ่งและเหยียบทับ ข้าเลยออกไปตามหาไอ้บ้านั่น
I went to find the bugger,
เพื่อจะพาลูกเมียข้ากลับมาแต่
to get the girls back,
ทันทีข้าเห็นเข้า
bring them home.
บางอย่างในตัวข้าก็เปลี่ยนไป
But as soon as I saw him,
บางอย่างที่มืดมน ข้าสับไอ้นั่น
something turned inside me, something dark.
ตัวกิน อะไรวะเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาเศษซากโยนไปให้
I slaughtered the shit-eating twat and fed his carcass to the dogs.
สุนัขกิน โหดร้ายจุง โอเค แล้วอาน่าพูดยังไงนะฮะ
Imagine Anna wasn't exactly pleased.
แล้วเดาว่าอาน่าคงไม่ปลื้มเท่าไหร่สินะ
Ha!
ฮะ
Bloody understatement if I've ever heard one.
น้อยไปด้วยซ้ำนะ สินะ นางตรงมาหาข้า ทั้งเตะทั้งข่วน
She flew into a fit,
และนางก็หยิบมีดมา
hysteria, threw herself at me,
ข้าคง จบชีวิตไปแล้ว ถ้า ข้าหลบไม่ทัน
kicking and clawing. Finally grabbed a knife. It would have been the end of me if I'd not leapt aside. It was the first time I hit her.
นั่นเป็น ครั้งแรกที่ข้าทำร้ายนาง
I had to calm her.
ข้าต้อง ทำให้นางสงบ ไม่ได้ตั้งใจทำอย่างอื่นเลย
Felt I had no other means. Things changed.
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปไม่มีอะไร
Would never be the same.
ไม่เหมือนเดิม แอนนาพยายามจะฆ่าตัว ตายแล้วก็ฆ่าข้า
Anna tried to take her own life
หลายต่อหลายครั้ง
and mine several times.
นางจะกระตุ้นให้ข้าโมโห ด้วยการยุแหย่ข้า
Prod me,
ยั่วยุ ข้า
goad me, taunt
หวังให้ ข้าทุบตี นาง
in the hope I would hit her again, perhaps.
บางครั้งละมั้ง นางอาจจะกรีดร้อง
She'd scream that I'd robbed her life of love,
หาว่าข้าขโมยความรักไปจากชีวิตของนาง
that I'd destroyed the idea for her and so might as well kill her.
บอกว่าไหนๆ ข้าก็ทำลายชีวิตนางไปแล้วถ้างั้น ฆ่านางซะเลยสิ
How many times I apologized.
ไม่ว่าข้าจะขอโทษอีกกี่ครั้ง ดอกไม้
How many armfuls of blooms and gifts I brought.
ของขวัญ ที่ข้าเอาไปให้ นางไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย
She cared not a bit.
2 ปีแห่ง ความโกรธ ของนางก็เปลี่ยนกลายเป็นความเพิกเฉย
2 years of her anger had turned to indifference,
ทุก อย่างพังลงเรื่อยๆ เพราะความโรคจิตสติแตกของนาง
broken at times with her bouts of hysteria and my bouts of drunkenness.
และความขี้เมาของข้า ก็ปิดทั้งคู่แหละ หรือเปล่าวะ
Cannot fathom how we survived those years.
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตรอดผ่านมาได้ยังไงตั้ง หลายปี
But we did.
ก็อย่างที่เจ้ารู้ตอนนี้แหละ
As you know now,
ไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นเหมือนอย่างที่เห็น
not everything was as it might have seemed.
ชีวิตรันทดปัญหาครอบครัวนะฮะ ข้อแรกฮะต่างคนต่างผิดกันทั้งคู่หรือว่ามันเป็นความผิดของท่านหรือว่าข้าไม่ได้บอกว่า ข้าสนใจเรื่องนี้มากนะ มันก็ผิดทั้งคู่แหละฮะผมว่านะ
You're right.
ท่านพูดถูกมันเป็นความผิดของท่านทั้งสอง
Fault's on both sides, yours and hers.
ฝ่าย ทั้งตัวท่านและก็ภรรยาของท่าน
I'm content that you finally see that.
ข้า รู้สึกดีท้ายสุดเจ้าก็เข้าใจ
Very well then.
ถ้างั้นก็
If you won't bring Anna home,
ถ้าเจ้าไม่พานางกลับมา อย่างน้อยเจ้าก็บอก
you might at least tell me how she landed in that blasted swamp.
ข้าว่านางไปอยู่ที่หนองน้ำ เน่านั้นได้ยังไง จะบอกดีไหมอะ โอเค พวกนางทำสัญญา กับ
She made a pact with the crones and
แม่มดนะฮะและข้าคิดว่า นั่นเป็นสาเหตุ
think she might have lost her mind.
ที่ทำให้นางเสียสติ
A pact?
สัญญา นี่มันเป็นเรื่องหาอะไรกันเนี่ย
What the bloody hell?
She was with child, a child she didn't want to bear.
ตอนนั้น นางตั้งท้องเด็ก นางมีไม่นาน เลยไป
Went to the crones for help.
หาพวกคอก
They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service.
ให้ช่วยพวกสัญญา ทำสัญญาว่าจะปัญหาให้กับนาง แต่ต้องแลกกับ การอยู่ร่วมกับใช้พวก
And they kept their word,
นางไปเป็น1
in their own twisted way.
ปีและพวกแม่มดก็ทำ สัญญา
What do you mean?
เจ้าหมายความว่ายังไง
Anna must have thought the child inside her would somehow disappear.
แอนนา คงหวังให้เด็กในท้องอยู่ๆแล้วก็หายไปเลย แต่พวกแม่มด
Instead, the crones sapped her of strength
กลับดึงพลังของนางทำให้ ร่างกายของนาง
and ultimately forced her body to miscarry.
อ่อนแอ และเกิดการแท้ง ขึ้น
I think that's when she started to lose her mind.
ข้าเชื่อว่าตอนนั้นแหละที่นางเริ่มเสียสติ
Then they placed magic tethers on her,
จากนั้น พวกนางก็ร่ายเวทมนต์ ใส่แอนนาไว้เป็นตาประทับที่ก่อให้เกิด
tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt.
ความเจ็บปวดอย่างมหาศาลเมื่อถูกกระตุ้น
A pact with witches?
สัญญากับพวกแม่มด นี่มันฝันร้ายอะไรกันเนี่ย
Bloody nightmare sounds like some jest.
เหมือนกับว่าเจ้ากำลังเล่น ตลกอำข้าอยู่อย่างนั้นแหละ
We must get her out. We can't leave her there.
เราต้อง ไปเอาตัวนางกลับมา คือเราคงปล่อยนางไว้แบบนั้นไม่ได้หรอกนะ จะทำอะไรก็ได้แต่ท่านฮะหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามชะตากรรมหรือว่า ข้าไม่แนะนำไม่เข้าไปในบึงนะ โอเคขอแนะนำดีกว่าครับมัน ที่นั่นมันอันตราย
Venturing into the swamp, even with armed men, is just a bad idea.
นะ ข้าเสี่ยงเข้าไปในบึงนั้นแม้แต่จะมีกองทัพติดอาวุธไปมัน
It's a dangerous place, apparently.
ก็ไม่ได้ช่วยให้ความคิดที่ดีเลยนะฮะ
I think those crones are a greater threat than anyone realizes.
มันเป็น สถานที่ที่อันตราย จริง และข้าคิดว่าพวก แม่มดเหล่านั้นก็
I'll not sit on my arse waiting for them to return her.
อันตรายเช่นกัน ให้ข้านั่งดู
Would you wait?
ภรรยาของ ข้าเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ
Count on their mercy if they had your daughter?
ถ้างั้นลูกสาวของเจ้าล่ะ
Probably not,
อาจจะไม่เพราะข้าเป็นวิชเชอร์
but I'm a witcher.
And I'm a husband and a father who's fucked up his life
และข้าก็เป็นสามีและพ่อมี ชีวิต แย่ที่สุดเลยไปหมด
and the lives of his loved ones.
แล้วชีวิตของข้าความรักของข้า
Gather my men,
ข้าจะรวบรวมคนของข้าเพื่อไปที่นั่น
go there and retrieve Anna.
พาไอ้นั่นกลับมา เรามีข้อตกลงกันถึงเวลาทำส่วนของท่านแล้ว โอเค
We had a deal.
เราตกลงกันแล้ว
I've done my part.
ข้าทำส่วนของข้าแล้วต่อไป ก็ตาเจ้า
Your turn to do yours.
A word once given.
ข้าให้คำสัตย์ไปแล้ว
Now what did I last?
เมื่อคราวที่แล้วข้าเล่าไปถึงไหนแล้วล่ะ
Basilisk, it just attacked you.
แบ็กเซ เลต นั่นเพิ่งโจมตีท่านเอง
Ah, right.
ใช่ตัวมันใหญ่
Gargantuan.
บึกบึนมาก
One solid brute.
เริ่มเลย สงสัยได้กลับไปเล่นซิริฮะ นั่น แหละ
Right in front of us.
ซิริ แน่นอน
I thought we'd breathed our last.
มันบินลงมาอยู่ตรงหน้าของเรา ข้าขอให้รอดจากที่นี่ข้าอนุญาตให้เจ้าหยิบอะไรก็ได้จากที่เจ้าต้องการไปจากป้อมได้เลยท่านต้องรอดแน่นอนเอาละมาแสดงให้ไอ้ตัวประหลาดที่ดูกันว่าเรามีดีแค่ไหน โอ้โหติดพิษเหรอ มาเลย จับสิริผมบอกไว้เลยฮะ สิริมีแดดเรื่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันบินอยู่ไหนเนี่ย สิริมีหน้าไม้ไหมลงมาลงมา ลงมาดิสิริไม่มีเวทด้วย เดี๋ยวนะ มันจะลงมาไหมเนี่ยเอาลงมาละ ตัวไปหนึ่งที 2 3 4ตัวมันใหญ่มาก5 6 7กัน8 9ตัวนี้ติดพิษนะฮะระวังด้วย แดดเล่นสิริ มันจริงๆตายแล้ว เฉือนบาลอนล้มอะจังหวะนี้ แล้วเราก็จะ หยิบดาบขึ้นมาดิ มันเหมือนไก่นะ ฟันก็เต็มหลัง ปิวมาแล้วฮะ มันเหมือนไก่จริงนะ ช่วยด้วย มันดึงบาลอนไปแล้ว เอาไปข้างบนเหรอ ไม่ยากฮะ ออกจากเงามืดเดินต่อไป แป๊บเดียว โอ้โห quest กว่าจะโหลด งงใจ ตายแล้วบ้างบารอนเนี่ย นึกว่าบารอนมันจะตายแล้วเนี่ยแต่ ผมงงเลยมัน quest มันไม่ให้ไปหรือว่า quest มันไม่โหลดกันนะ อะไรวะน่ะ แดดมางี้ก็จบแล้ว สิริ ตัดหัวมัน เล็งดีๆ แชบ คมกริบ โธ่ ให้พ่อหาทางขึ้นอยู่ตั้งนาน สุดท้ายมี cutscene ขึ้นมาก็จบแล้ว ย้ำ บอกและย้ำ ย้ำ เผื่อไม่สนิทต้องย้ำ ยูฮู อึ้งไปดิฮะ เอาเสียบไม่ถูก ไอ้ผมก็หาทางขึ้นไปเหอะ มี cutscene เหรอ อึ้งไปดิ ว่าไงบารอน
You have everything?
เจ้ามีครบทุกอย่างแล้ว
Yes, thank you.
ใช่แล้วขอบคุณมาก
What you did for me,
สิ่งที่เจ้าทำน่ะ
I shall never forget it.
ข้าไม่มีวันลืมเลย เราไม่ได้ติดค้างอะไรกันหรือว่ามันเป็นแค่เหตุผลที่ข้าต้องไป เราไม่ได้ติดค้างอะไรกันนะ
You helped me as well.
ท่านก็ช่วยข้า เหมือนกัน
When your man brought me here,
ตอนที่คนของ
you fed me,
ท่านพาข้า มา
cared for me,
ท่านให้อาหาร ข้า
had my wounds looked after.
ดูแลข้าและรักษาบาดแผลของข้า
We're even now.
เราไม่ติดค้างอะไรกันแล้ว
You needn't leave.
เจ้าไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะเ
You're in good company here.
จ้ามีเพื่อนที่ดีที่นี่
We'll always have a warm corner for
เราพร้อมจะ ต้อนรับเจ้าเสมอแหละ
I must leave.
ข้าต้องไป
Wraiths pursue me.
พวกไวฮัน กำลังไล่ตามตัวข้า
The wild hunt. I was foolish to use their power.
พวก ไวฮันเป็นความผิดพลาดของข้าที่ใช้พลังออกไป
They're sure to have caught my scent.
พวกมันจะต้องรับรู้ได้แน่
The Wild Hunt?
พวกไวฮัน ไล่เจ้าเนี่ยนะ
Pursuing you?
I'll endanger all of you by remaining here.
ถ้าข้าอยู่ที่นี่ต่อไปจะ ทำให้พวกท่านเดือด
You must tell the people to bar their doors and windows,
ร้อนและเป็นอันตรายนะท่านต้องไปช่วยชาวบ้าน
and no one is to wander the night.
หาไม้มาปิดประตูให้เรียบร้อย
You?
แล้ว เจ้าล่ะเจ้าจะไปที่ไหนต่อ
Where do you think you're going?
Now, I ride for Novigrad,
ตอนนี้เหรอ ข้าขี่ม้าไป ยังในเวกาศหลังจากนั้นข้าเองก็ยังไม่รู้
and then who knows where.
เรื่องของสิริ ก็จบแล้วฮะ เรื่องลาออกจากเงามืดใช่ไหม ที่บารอนเล่า
She mounted and rode off.
จากนั้นนางก็ขึ้นม้าแล้ว ควบออกไป
It grew awfully empty without her.
ที่นี่เงียบเหงาลงไปเลย เมื่อไม่มีนาง โอเค ต้อง ไปที่
So there's a chance Ciri's still in Novigrad.
เนวิกาด ขอบคุณท่านมากที่คอยดูแล นาง
Thanks for helping her.
It's nothing.
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry.
ตอนนี้เจ้าได้รู้ สิ่งที่เจ้าต้องการแล้ว
But
เจ้าต้องรีบไปแล้ว สินะ
if you could,
แต่ถ้าเจ้าจะ
Spit it out.
พูดออกมาเถอะ
I want to go get her back.
ข้าแค่อยากจะไปเอาตัวแอนนากลับมา
Free her, bring her back.
ข้าไม่เชื่อหรอกว่านางอยากอยู่ที่นั่นด้วยความ สมัครใจ
I don't believe she's there willingly.
Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide.
ท่านคงไม่ได้ยินที่ข้าเพิ่งเคยบอกท่านไปสินะ
I heard you,
มันอันตราย ข้าได้ยินแล้วเพราะอย่างนั้น
which is why I could use your aid.
เจ้าจึง เอ่ยปากขอข้าข้าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสิริ
I've no more tales of Ciri to but go with me and I'll be generous with what I do.
จะบอกเจ้าอีกแล้ว แต่เจ้า ตกลงไปกับข้า ข้าจะตบรางวัลให้เจ้าอย่างงาม
Very generous.
เอาไง เอาเงินมาล่ออีกอะ ช่วงนี้ยิ่งจนๆอยู่ เอาไงดีฮะ จะ ไปตามหาสิริเลยหรือว่าจะช่วยมันต่อ คือ ช่วงนี้จนนะ โอเค ขอไปช่วยแล้วกัน ถ้าเงินเพิ่มก็ไม่เสียหายเลยนะ
Extra coin never hurt.
True indeed.
จริง ที่สุด
I'll round up my men and ride to Downwarren.
ข้าจะไปเรียกคนของข้ามา และขี่ม้าไป ยังหมู่บ้านดาวิเลอร์
You can join us there.
Fine.
ก็ได้ ตกลง ตามนั้น
Sounds good.
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
There you are.
แกทำอะไรอยู่
Escape.
หนีออกมาอีกแล้ว ตัวอะไรวะ
Sorry, we was
โทษที ถือว่ามองไม่เห็นแล้วกันนะ <laughs> ตัวอะไร
What was that?
น่ะอะไรนะ
You tell me.
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
Man or monster?
คนหรือปีศาจคนของข้า เรียกมันว่าอุมมา
My men call him Uma and say he's a beast.
ว่ากันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดแต่มันดูเหมือนคน
But he seems a man to me.
มากกว่าสำหรับข้า
Just hideous as a rotten shit.
แค่รูปร่างพิกลพิการเท่านั้นเอง เขาไปเอาชื่อมาจากไหนอะ
Uma.
อุมาเ ป็นชื่อที่แปลก
Strange name.
Aye, strange, but he gave us no other.
ใช่แปลก แต่มัน บอกแต่ชื่อ ว่าอุมา
You mean he can talk?
หมายความว่าอะไรนิดเดียวเองนะ
Hardly. It was like this.
เรื่องที่มันเป็นแบบนี้ ข้าถามมันว่าชื่ออะไร
I asked what they called
มันนั่งเฉยๆไม่พูดอะไรพยายาม
Sat there, not saying a thing, trying to stick a toe up his nose.
เอานิ้วเท้าไปแคะขี้มูก
So I grabbed his hand,
ข้าจับมือมัน
looked him in the eyes,
มองตาแล้วถามว่าเจ้าชื่ออะไร มันมองกลับมาแล้วพูดจาตะกุกตะกักบอกว่า
"What's your name?" Gave me this damn foolish look and stammered,
อุมมา อุมมาก็นั่นแหละ
"Ooh, Uma?" And it stuck.
รูปร่างดูไม่เหมือนสัตว์ประหลาดเลยนะ ดู ไม่เหมือนสัตว์ประหลาดเลยแต่สร้อยข้ามัน
Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling.
สั่นแปลกแฮะ ท่านไปเจอมันที่ไหน
Strange. Where'd you find him?
Funny story, actually.
จะว่าไปก็ตลก เหมือนกันนะ
I won it
ข้าชนะเกมไพ่แล้วได้มันมาน่ะ
game of cards.
เอาละสิ คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงดีกว่าอะ
Funny story.
ตกลงงั้นเหรอ
How so?
ตลกงั้นเหรอ
Went to Novigrad once to rest, indulge in the city's pleasures.
ตอนนั้นข้าอยู่ที่นวิกาศกำลังดื่มด่ำไปกับแสง สีของเมือง พักอยู่โรงเตี๊ยม
Stayed at a tavern
ที่นั่นมีกลิ่นคนที่อยู่ในกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งเล่นไพ่กันอยู่
playing, I joined in.
ข้าเลยไปเข้า ร่วม
Cards were kind that day.
วันนั้นดวงตาข้าดีมาก
Had one devilish hand after another.
มือขึ้นสุดๆ เรียกว่าปล้น กันเลยดีกว่า
Robbed the whoresons blind.
แต่มีคนอยู่คนหนึ่งเป็น พ่อค้า
One fella, a merchant,
เขาโดนหนักกว่าเพื่อนเอาทุกอย่างที่นำมาจาก
especially hard.
สเกเลกามาพนันหมด
He gambled away everything he'd brought from Skellige.
อยากที่จะเล่นแก้มืออีกครั้งเดียว
Wanted terribly to play another hand, so I agreed.
ข้าเลยยอม ตกลง
Asked him what he had to wager, and he showed me that sideshow.
วันนี้ข้าอดทน ความอดทนของข้าต่ำมาก ดังนั้นข้าจึง
Not much he could
หลีกให้ข้าเข้าไปหรือให้ข้าข้ามศพพวกเขา
it. I'll give the man a chance to win something back.
พวกเจ้าเข้าไป
Luck was not with him, and Uma wound up here at Crow's Perch. End of story.
อะไรวะ วันนี้ความอดทนข้าต่ำมาก ดังนั้น จะหลีกให้ข้าเข้าไปหรือให้ข้าข้ามศพ พวกเจ้าเข้าไป เดี๋ยวนี้ท่านเป็นตัวตลกในศาลไปแล้วงั้นเหรอ
Proper baron now.
ชื่อบารอนก็เหมาะสม
Even got a jester.
แม้จะฟังไม่ดู
Aye, though I feel something's not right.
แต่ข้ามี ความรู้สึกที่แปลกๆเกี่ยวกับมันอยู่ นะ
How so?
ทำไมล่ะ
Well,
ก็ดู ภายนอกเหมือนมันจะเป็นสัตว์
he seems more beast than man.
ประหลาดมากกว่าคน แต่ข้ามองเห็นความเฉลียวฉลาดในดวงตาของมัน
But there's wisdom, cunning in bastard's eyes.
บางทีข้าอาจจะคิดไปเองก็ได้
Imagining it.
เจ้าเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนบ้างไหม
Run into anything like it?
No,
ไม่เคย แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นอันตรายนะ
it doesn't look dangerous.
I guess that's that.
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
Doesn't eat much, so as long as he's no trouble, the boys might as well have some diversion.
ก็เลี้ยงง่ายไม่ ได้เปลืองข้าวเท่าไหร่ ตราบใดที่ ไม่สร้างปัญหา
Time I was on my way.
ข้าต้องไปแล้ว
So long.
ลาก่อน
Farewell.
ลาก่อนวิเชอร์
Hope you find your daughter.
หวังว่าเจ้าจะตามหาลูกสาวของเจ้าเจอนะ
And prove a good father to her.
และทำให้นาง เห็นว่าท่านเป็นพ่อที่ดีขนาดไหน โอ้โหมีการทิ้งท้ายด้วย เดินทางเดินทาง คือ มันเอาเงินมาล่อเหรอฮะเพื่อที่จะให้ไปช่วยภรรยามัน บารอนเอ้ย ก็ผมมองว่ามันก็ผิดทั้งคู่นะฮะเรื่องเนี้ย แต่ก็มันก็อยู่ที่ว่าบารอนน่ะต้องไปสงครามใช่ไหมล่ะแล้วแอนนาก็ดัน มีกิ๊กซะงั้น โอ้โหปัญหาครอบครัว จะจบไหมเนี่ยปัญหาครอบครัวนี่ยังไม่จบใช่ไหม กลับไปที่คอกแบ็กติดตาม quest นี้แล้วกัน นะฮะ ก็สมควรกับเวลาแล้วครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอบคุณมากฮะที่เข้ามารับชมกันถ้าเกิดว่า part นี้ผิดพลาดยังไงหรือตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ Cat Order ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ The Witcher Wild Hunt หวังว่าจะรับชมสนุกกันนะฮะคิดเห็นยังไงชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับอย่ากด dislike นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียว